สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับแสงทองมีเดีย FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เบอร์ add ไลน์สำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ ก็ 0939654964 หรือเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้สำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดที่มีสรรพคุณดูแลสุขภาพแพะใช้ผสมน้ำนะครับ15 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับผสมน้ำให้แพะกินได้ตลอดนะครับบรรเทาอาการหวัดแล้วก็แก้เป็นหวัดด้วยแล้วก็แก้ผอมแห้งให้สุขภาพแพะดีด้วยช่วยเจริญอาหารแล้วก็ช่วยขับถ่ายพยาธินะครับ แพะน้ำหนักไม่ต่ำกว่า25 กิโลกรัมนะครับใช้ 2-4 ซีซีในการกรอกปาก เพื่อถ่ายพยาธิและก็ช่วยให้แพะเจริญอาหารสุขภาพดีด้วยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทางทางเพจ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดวันนี้ขอบคุณนะครับ FC ที่แจ้งราคาแพะใต้180 บาท แพะทางสป.ลาวนี่140 บาทนะครับแพะอีสานนะครับโดยรวมทั้งหมด3 เดือนให้หลังก็105 บาท110 บาท ราคาแพะที่ยืนระยะมาได้กว่า3 เดือนนะครับแพะทางภาคอีสานครับแพะขุนนะครับอยู่ที่110 บาท บวกลบนะครับนิดหน่อยนะครับสำหรับบางจังหวัดเท่านั้นเองแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามหรือว่าสอบถามรายละเอียดก็เข้าไปที่ 0939654964 แล้วก็ทั้งเพื่อนๆที่ติดตามเยี่ยมชมในแต่ละกลุ่มนะครับกลุ่มไลน์ของแพะ5 จังหวัดหลักๆที่มีการความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนัดแพะต่างๆนะครับตามที่ FC ได้แจ้งเข้ามาแล้วก็เพื่อนๆที่ติดต่อสอบถามรายละเอียด ก็ โดยตรงนะครับที่พี่น้องมีรายละเอียดอยู่แล้วนะครับขอบพระคุณมากๆ FC ทั่วประเทศ พี่น้องที่ติดตามนะครับติดต่อเรื่องของข่าวแพะตลาดนัดแพะในหลายๆจังหวัด ทั้งเบอร์เฮียเล็กนะครับก็สอบถามเบอร์เฮียเล็กครับตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ เฮียเล็กเองก็นะครับเดินสายไปยังจังหวัดต่างๆให้พี่น้องได้รับทราบรายละเอียด ว่าพื้นที่ไหนราคาเท่าไหร่ ก็ติดต่อทางเฮียเล็กโดยตรงนะครับซึ่งเบอร์ก็ขึ้นไปก่อนหน้านี้สำหรับ EP ที่ผ่านมานะครับติดต่อเฮียเล็กโดยตรงซึ่งหลายๆท่านก็รู้ทราบกันอยู่ดีทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมได้แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ให้ FC ทุกท่านได้รับทราบกันแล้วกัน เพื่อนๆที่ สอบถามพี่น้องที่แจ้งราคาแพะกันเข้ามาครับขอบคุณ FC ก่อนนะครับ EP นี้ก็ทั้งทางภาคเหนือ พี่น้องทางภาคเหนือทาง จังหวัดน่านนะครับจังหวัดตากแล้วก็ทางเชียงใหม่ด้วยนะครับ ก็ทางแม่ฮ่องสอนนะครับพี่น้องทาง พิษณุโลกนะครับพื้นที่ตอนล่างของภาคเหนือแล้วก็ทางภาคกลางนะครับกาญจนบุรี ชัยนาทนครสวรรค์นะครับทางเพชรบูรณ์นะครับ ทางลพบุรีก็ดีนะครับขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ทางประจวบคีรีขันธ์พี่น้องทางภาคใต้ด้วยนะครับตอนล่างด้วยนะครับก็ให้กำลังใจและก็ติดตามพวกเรามาตลอดวันนี้ขอบคุณมากๆเลย FC ทางโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ อีสานล่างนะครับทางศรีสะเกษพี่น้องทางอุบลราชธานีทางอำนาจเจริญนะครับนครพนมทางร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับสารคามก็ดีหรือว่าพี่น้องทางชัยภูมินะครับ กาฬสินธุ์ทางนครพนมทางมุกดาหารนะครับบึงกาฬนครพนมพี่น้องทางหนองอุดรธานีนะครับหนองคายหนองบัวลำพู แล้วก็พื้นที่ทางขอนแก่นทางชุมแพนะครับก็ FC ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆวันนี้ เพื่อนๆนะครับพี่น้องทางจังหวัดเลยด้วยนะครับที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดนัดแพะหรือว่าความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ราคาแพะหรือว่าพี่น้องที่อยากทราบเรื่องของความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะ นะครับ จริงๆแล้วราคามันก็อยู่ที่กับพี่น้องนะครับที่ เสนอราคา หรือว่าคุยเรื่องของราคา พื้นที่ต่างๆก็มีราคาชัดเจนอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้ว ราคาที่ผมเรียนให้แฟนๆได้ทราบ FC ได้ทราบก็คือเป็นราคาที่พี่น้องแจ้งกันเข้ามา ทั้งในส่วนจังหวัดต่างๆ FC ที่ สอบถามเรื่องของราคาแต่ละจังหวัดนะครับ พี่น้องที่มีราคาที่ชัดเจนอยู่แล้ว ราคาที่อยู่ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ก็ เป็นราคาอ้างอิงเหมือนกับที่พี่น้องทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นราคาที่ตั้งกันขึ้นมา โดยนะครับ การกำหนดของฟาร์มบ้างนะครับพี่น้องที่ มีราคาที่จะเปิดกับพ่อค้าโดยตรงบ้าง นะครับเป็นราคาที่ทุกท่าน บอกว่าราคานี้แหละเปิดราคาไปตามที่ทุกท่าน ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือราคา110 บาท115 บาทเป็นราคาหน้าฟาร์มนะครับก็มีการต่อรองกันนิดหน่อยแล้วก็ทั้งเพื่อนๆที่มีการ พูดคุยในเรื่องของราคา ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสอบถามเรื่อง แพะบอเลือดสูงเข้ามานะครับ FC ที่สอบถามเรื่องบอเลือดสูงกันเข้ามาแม่พันธุ์ก็ ส่วนใหญ่ที่ราคาที่ถูกแจ้งกันเข้ามานะครับร้อย เท่าไหร่ดี นะครับตัวเมีย อายุตั้งแต่10 เดือนถึง1 ปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทบวกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามราคาก็จะมีบางฟาร์มผมคิดว่าเชื่อว่าราคาในช่วงนี้ก็อาจจะลงมานิดหน่อยนะครับไม่น่าจะถึง 10,000 บาทนะครับต่อตัว ซึ่งก็เป็นราคาที่ บางท่านบอกว่าเป็นราคาที่ จริงๆแล้วผมเช็คดูตามโลกโซเชียลนี่นะครับทาง พื้นที่กลุ่มแพะต่างๆและหลายๆจังหวัดนะครับก็ ผมว่าราคานั้นไม่น่าจะเกิน 6,000 บาทนะครับ 7,000 บาท นะครับแม่พร้อมทับหรือว่าเกษตรกรที่บอกว่ามีราคา ที่ เป็นราคาเปิดนะครับแพะสาวแพะท้องแรกอยู่ที่ประมาณนะครับ 8,000 บาท นะครับหรืออาจจะได้ราคาที่มากกว่านี้อาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับ บางฟาร์มที่เป็นมาตรฐานจริงๆก็ อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะครับแพะที่ผ่านการตรวจเลือดหรือว่า แพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ 8,000 ถึง 10,000 บาทถึง 12,000 บาท นะครับตามที่ แต่ละฟาร์มกำหนดก็แล้วกัน นะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีราคาที่ดีกว่า เพื่อนๆก็อาจจะมีราคาที่แจ้งกันเข้ามาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดไหนบ้าง นะครับ จังหวัดไหนบ้างที่มีราคาเท่าไหร่สำหรับแพะบอเลือดสูงนะครับ บอลูกผสมบอเลือดสูงก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามเข้ามา ขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่สอบถามราคาแพะและก็แจ้งราคาแพะกันเข้ามาครับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ เพื่อนๆที่สั่งจองกันเข้ามาเพื่อนๆที่สอบถามราคาแล้วก็ สนใจว่าติดต่อน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดได้ที่ไหนนะครับก็เข้าไปที่เพจนะครับเข้าไปที่เพจ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดแล้วครับเข้าไปที่ช่องทางทางข้อความนะครับแล้วก็ติดต่อทางทีมงานของเราได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สอบถามน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม เรื่องของราคาและก็สรรพคุณนะครับเรื่องของการ จัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศนะครับพร้อมบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็เพื่อนๆที่ติดต่อทางเบอร์ add ไลน์โดยตรงนะครับ 093-965-4964 เพื่อนๆที่สอบถามราคาสอบถามโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็มีบริการ จัดส่งฟรีด้วยนะครับเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆที่ สอบถามรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับก็ FC พี่น้องที่ให้กำลังใจ สอบถามสรรพคุณนะครับสอบถามวิธีการใช้เข้ามาก็เข้าไปดูที่เพจนะครับ เพจจะแจ้งรายละเอียดเรื่องของการใช้นะครับใช้ผสมน้ำนะครับน้ำ10 ลิตรครับต่อ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดเพียง15 ซีซีเท่านั้นเอง นะครับหรือปริมาณที่มากกว่านั้นน้อยกว่านั้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็วิธีการกรอกปากนะครับ 2-4 ซีซีต่อแพะน้ำหนัก 20 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆที่ บอกว่าจะถ่ายพยาธินะครับจะใช้วิธีการกรอกปากนี่สัปดาห์ละ2ครั้งก่อนนะครับเพื่อให้แพะปรับสภาพร่างกาย แล้วก็ในเรื่องของการผสมอาหารนะครับก็จะใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท5 ซีซี 5 ถึง 10 ซีซีต่ออาหารสับอาหารบดนะครับจะเป็นหญ้าหมักหรือจะเป็นหญ้าสับหรือจะเป็นเปลือกสับปะรดหรือจะเป็น อาหารข้นชนิดต่างๆนะครับก็ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทเพียง5 ซีซี ผสมอาหารเท่ากับประมาณ5กิโลกรัมนะครับ อาหาร5กิโลกรัมถึง10กิโลกรัมก็จะใช้ประมาณ10 ซีซีนะครับก็รายละเอียดก็แจ้งไว้ที่เพจเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สอบถามเรื่องของน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ 0939654964 เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ EP นี้แล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ